สวัสดีเจ้า สวัสดีแฟนเพจอาหารเหนือบ้านเฮานะเจ้า วันนี้มาทำเมนูแอ๊บอ่องออกั๋นนะเจ้า วัตถุดิบหลักเฮาก็มีนี่เลยเจ้า นี่อ่องออเนาะ อันนี้ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะเจ้านี่นะ แล้วก็วันนี้จะใส่หมูบดลงไปตวยนะเจ้าเนาะ และอันนี้ก็จะเป๋นเครื่องของมันนะเจ้า เครื่องพริกแก๋ง พริกตี้เฮาจะเอาไปใส่ในแอ๊บอ่องออเฮาเนาะ ก็จะมีพริกแห้งนะเจ้า หอมแดง หอมขาว หรือว่ากระเทียมเนาะ แล้วก็อันนี้จะเป๋นจะไคร้ อันนี้จะเป๋นฮากผักป้อมนะเจ้า ต้นผักป้อม แล้วจะมีผักป้อมต้นหอมนะเจ้า เอาใส่ตวย วันนี้ขาดใบมะกรูดนะเจ้า ไปดูวิธีก๋านตำเครื่องกั๋นเลยนะเจ้า เฮาจะใส่พริกแห้งก่อนเนาะ ตำพริกแห้งหื้อละเอียดสักหน้อยก่อนนะเจ้าเนาะ นะเจ้า กำนี้เฮาก็จะใส่ต้นผักป้อม หอมแดง หอมขาว แล้วก็จะไคร้ลงไปเนาะ ใส่หอมแดงนักๆ นะเจ้า เหมาะดี เนี่ยเจ้า พอเฮาตำพริกหอมแดงหอมขาวอย่างละเอียดผ่องแล้วนะเจ้าเนาะ เฮาก็จะเอาอันกะปิใส่ลงไปตวยเจ้า นะ ใส่ลงไปตำตวยเลย มาเจ้า กำนี้เฮาจะผสมแล้วเน่อ นี่มีอ่องออ หมูบด แล้วก็จะใส่เครื่องลงไป ตี้เฮาตำตะกี้นี่นะ ใส่อูมามิตวยเนาะ ใส่ผงรสดีเนาะเจ้า แล้วก็สูตรนี่จะเหยาะน้ำมันหอยลงไปแหมหน้อยนะเจ้าเนาะ เพิ่มความหอม แล้วก็เกลือป่นเจ้า ใส่เกลือป่นลงไป นี่เจ้า พอเฮาปรุงเครื่องอย่างแล้วเนาะ เฮาก็ขยำเลยเจ้า ขยำหื้อเครื่องกับอ่องออกับหมูเฮานี่เข้ากั๋นเลยเนาะ บางคนเปิ้นก็ชอบอ่องออตี้มันเป๋นติ่นเป๋นติ่นอยู่นะ แต่อันนี้เฮาจะบีบหื้อมันเละผสมเข้าไปตวยกั๋นเลยเนาะเจ้าเนาะ มาเจ้า กำนี้เฮาก็จะใส่ผักของเฮาลงไปละ จะได้เนาะเจ้าเนาะ วันนี้เฮาอันขาดใบมะกรูด นี่จะไปโละซื้อมาปลูกสักต้นเหรอ มาเจ้า กำนี้ก็จะเป๋นวิธีก๋านห่อแล้วนะเจ้าเนาะ นี่ตักลงมาเลย ใจ๊ตองสองจั้นสามจั้นนะเจ้าเนาะ ตองก็เขียมเขียมเจ้าช่วงนี้นะ แล้วก็เอาสองข้างเข้ามาเลย นี่นะเจ้า ก็จะได้หนึ่งแอ๊บ กิ๋นเมื่อใดนี่มันก็ตึงลำเนาะเจ้า แอ๊บหมู แอ๊บอ่องออนี่นะ แต่ว่าไปซื้อเปิ้นกิ๋นก็อย่างว่าเนาะ มันบ่จับปากเฮา ห่อนี่ก็งามพ่องบ่งามหลายนะเจ้านี่นะ นี่เจ้า เหมาะเหมาะ งามงาม เจ้า ต๋อนนี้เฮาก็ห่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเจ้า ตั้งน้ำไว้หื้อเดือดเนาะ แล้วเฮาก็จะเอาลงไปนึ่งนะเจ้า จริงๆ เฮาจะเอาไปแอ๊บเลยก็ได้นะเจ้า แต่เฮากั๋วมันบ่สุกเนาะ เฮาก็เอาไปนึ่งเหียสักกำนะเจ้าเนาะ แล้วก็ปิดฝาไว้เลย มานะเจ้า ต๋อนนี้ของเฮานึ่งสุกแล้วนะเจ้าเนาะ ปิดแก๊สเลย เดี๋ยวเฮาจะเอาไปปิ้ง เอาไปย่างนะเจ้า นี่ มาเลยเจ้า กั๋นนี่ วันนี้เฮาจะย่างกับเต๋าไฟฟ้านะเจ้าเนาะ แต่จริงถ้าย่างกับเต๋าถ่านนี่นะจะหอมนะเจ้าเนาะ กดๆ หื้อหน่อยนะเจ้า เพราะว่าเวลาเฮาไปนึ่งนี่มันลงไปเนาะ ได้กี่ห่อคะ หกห่อ เฮามากลับด้านกั๋นเลยเจ้า กำนี้ หอมๆ เลยนะเจ้านี่นะ ดอก ยิ่งถ้าเฮาปิ้งเต๋าถ่านแค่นฮ้ายเจ้า ปิ้งเต๋าถ่านนี่จะหอมจะเหมาะกว่านี่นะ นี่เฮาใจ๊เต๋าไฟฟ้าเนาะ สะดวกสบายไปแหมหน่อย นะเจ้า แอ๊บอ่องออเฮาก็สุกแล้วเนาะ กำนี้เนาะ เดี๋ยวเฮาจะเอาไปแกะกั๋นนะเจ้าเนาะ มา เพราะว่าแอนบอกหื้อมันหอมก็ปอละเจ้า เพราะว่าอันเฮานึ่งสุกมาแล้วเนาะ อันนี้ สองอัน มา เฮามาแกะกั๋นเลยเจ้ากำนี้ ควันออกจุ้งๆ เจ้านี่ โอ้ ดูนี่เจ้า เหมาะขนาด ขาวไว้เนาะเจ้าเนาะ มันจะติดนิดหน่อย นี่ นี่นะเจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะเจ้า สำหรับเมนูแอ๊บอ่องออของเฮาเนาะเจ้าเนาะ ออกมาใหม่ๆ ควันจุ้งๆ เจ้า มานะเจ้า มากิ๋นข้าวตวยกั๋นเน่อ สำหรับวันนี้นะเจ้า เพจอาหารเหนือบ้านเฮาลาไปก่อนนะเจ้า สวัสดีเจ้า